สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวไขควงเล็กนะครับ เป็นไขควงหัวแม่เหล็กนะครับ ที่ทำออกมาในรูปแบบนะครับ เหมือนคล้ายๆก๊อปปี้ของเสี่ยวมี่นะครับ มันจะเป็นเสี่ยวมี่ไขควงนะครับ แต่ว่าไอตัวนี้มันเป็นคล้ายๆเหมือนกันเฉยๆนะครับ แต่ไม่ใช่ของเสี่ยวมี่นะครับ ผมก็ได้มาในจาก Shopee นะครับ ในราคา 199 บาทนะครับ ตอนนั้นผมได้ส่วนลดก็ กลายเป็นซื้อมาในราคาประมาณ 150 กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆก็ดูให้ดีนะครับ หาร้านที่ถูกๆนะครับ มันจะมีร้านหนึ่งนะครับแต่เป็นของจีนนะครับ ร้านส่งจากจีนนะครับ อาจจะได้นานหน่อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ไปหาดูร้านที่ดีๆกันนะครับ ก็มาดูที่ไขควงกันก่อนนะครับ รูปไขควงมันก็จะเป็นกล่องมาอย่างนี้นะครับ ตอนแรกในกล่องก็จะเป็นกล่องสีขาวไม่มีอะไรนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ทรงกระเป๋าดูหรูนะครับ ไม่มีโลโก้หวีหานะครับ ถ้าเป็นของเสี่ยวมี่จะเป็นเสี่ยวมี่หวีหานะครับ กล่องมันก็จะสีจืดๆกว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็มาดูเลยครับ หัวไขควงนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เป็นไขควงสำหรับพวกอุปกรณ์ชิ้นเล็กนะครับ นาฬิกาโทรศัพท์อะไรพวกนั้นนะครับ จะเป็นหัวจิ๋วๆอย่างนี้นะครับ ไปไขถ้าเกิดเอาเราไปไขของที่ชิ้นใหญ่หน่อยเนี่ย มันก็อาจจะกำลังในการแรงกำลังในการบิดไม่พอนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไขควงดีกว่าครับ ก็อาจจะแกะยากนิดนึง โอเคก็ได้มาแล้ว ตัว ก้านไขควงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงตูดก็หมุนได้นะครับ เวลาเราหมุนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมาะสำหรับ คือมันไม่มีที่จับให้ดีนะครับ ถ้าเราไขอันใหญ่ๆมันจะออกยากนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวแม่เหล็กนะครับ ปึ๊บ พอใส่เข้าไปนะครับ แค่ไปหยิบมาจากในกล่องนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป มันก็จะดูดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ มันก็เป็นหัวแม่เหล็กนะครับ ดูดแรงพอสมควรนะครับ ก็คือดูดน้องดูดน็อตได้อะเนี่ย ถ้าดูดอันนี้ได้ก็ได้อยู่แล้วครับ นี่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้ ตอนเราจะใช้งานนะครับ มันจะมีแม่เหล็กนะครับ คอยดูดลูกไขควงอยู่นะครับ ลูกหัวมันนะครับ มันจะมีคอยแม่เหล็กคอยดูดนะครับ ไม่ให้ตกนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่กล่องไว้อย่างเงี้ย ถ้าเรากระแทกหลุดนะครับ หลุดเหมือนกันนะครับ ผม นี่นะครับ อาจจะไม่หลุดนะครับ มันก็อาจจะมีบ้างครับ ตัวกล่องเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กตรงนี้ครับ2ตัวนะครับ คอยดูดนะครับ ดูดไม่ให้เปิดนะครับ อย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ รูปทรงสวยดีนะครับ ถึงจะเป็นของก๊อปก็เถอะ ก็มันก็ราคาถูกกว่าของแท้นะครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เท่าตัวเลย ของแท้มันจะอยู่ที่400เลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้คิดอะไรมากก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ ส่วนการเป็นสนิมนะครับ ผมลองแล้วนะครับ เอาไปไขสนิมตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันยังมีหัวยังมีสนิมอยู่เลย ซึ่งมันก็ เริ่มขึ้นสนิมแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมไปไขน็อตที่มันมีสนิมครับ มันก็เริ่มติดสนิมมาละ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูๆกันไป ใครสนใจก็ไปลองหามาดูได้ครับ ก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ